ผมเชื่อนะครับเพื่อนหลายๆคนต้องชอบเค้กแครอทนะครับเพราะเป็นเค้กที่นอกจากเราจะรับประทานแล้วเรารู้สึกว่าเป็นขนมอร่อยๆแล้วนะครับยังดีต่อสุขภาพด้วยเพราะมีส่วนประกอบของแครอทอยู่มากมายในเนื้อเค้กครับเค้กแครอทสูตรนี้ผมต้องบอกว่านุ่มและเบาเพราะเราจะใช้ shortening น้ำมันรำข้าวนะครับทั้งในตัวเค้กและก็ในตัวครีมชีสที่เป็นหน้าท็อปปิ้งด้วยนะครับ ผมจะใช้ shortening น้ำมันรำข้าวทั้งหมด 90 กรัมนะครับ เดี๋ยวเรามาชั่งก่อนเลยครับ การใช้ shortening น้ำมันรำข้าวแทนเนยนะครับสำหรับเค้กสูตรนี้เนี่ยนะครับข้อดีก็คือว่านอกจากดีต่อสุขภาพแล้วครับ shortening น้ำมันรำข้าวนะครับไม่มีกลิ่นครับจึงทำให้เราสามารถชูตัวเครื่องเทศต่างๆนะครับแล้วก็รสชาติของแครอทที่อยู่ในเนื้อเค้กได้อย่างดีทีเดียวครับใช้หัวตีใบพัดนะครับ ใส่น้ำตาลทรายตามลงไปครับ แล้วก็ตีให้ shortening น้ำมันรำข้าวของเรานะครับมีลักษณะที่ฟูและก็เบาดีครับในระหว่างนี้นะครับ เราก็เตรียมถาดอบนะฮะขนาด 8x8 นิ้วนะครับก็ทาไขมันบางๆนะครับแล้วก็ปูด้วยกระดาษไขเพื่อไม่ให้ติดพิมพ์ครับแล้วเราก็มาเตรียมตัวแครอทของเรานะครับขูดให้เป็นฝอยๆนะฮะ ระหว่างที่เราคอย ให้ shortening น้ำมันรำข้าวขาวแล้วก็ฟูดีนะครับแป้งสาลีอเนกประสงค์นะครับลูกจันทร์ป่นครับอบเชยขิงผงนะครับเบกกิ้งโซดาครับและเกลือเล็กน้อยนะครับนำทุกอย่างนะครับไปร่อนให้เข้ากันครับ แล้วก็พักไว้ก่อนนะครับกลับมาดูที่ตัว shortening น้ำมันรำข้าวของเราครับเราใช้ไข่ไก่2ฟองนะครับแต่เราตอกทีละฟองครับใส่ลงไปนะครับหลังจากที่ shortening มีลักษณะเป็นสีขาวนวลนะครับ ให้ไข่ฟองแรกเข้ากันดีก่อนนะครับก่อนที่จะใส่ฟองต่อไปครับ พอส่วนประกอบเข้ากันดีนะครับเราค่อยๆใส่น้ำสะอาดลงไปนะครับ4ช้อนโต๊ะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะใส่แป้งที่เราพักไว้ลงไปครับ ใส่แป้งลงไปครับหลังจากนี้เราจะตีแค่เบาๆแล้วนะฮะไม่ตีแรงครับ พอเข้ากันดีก็ใช้ได้แล้วครับ ใส่แครอท หวานๆลงไปนะฮะ แล้วก็นำเข้าอบนะครับเป็นเวลา 40 นาทีครับ เราพักในพิมพ์นะครับให้เย็นลงเล็กน้อยประมาณสัก5นาทีครับหลังจากนั้นนะครับเราก็ค่อยๆนะฮะ นำออกมาพักบนตะแกรงนะครับให้เย็นลง ช่วงที่เราคอย Carrot Cake ของเราให้เย็นตัวลงเดี๋ยวเรามาตีครีมชีสนุ่มๆกันครับในการตีตัว frosting ครีมชีสนะครับง่ายๆครับเราก็ใช้ shortening น้ำมันรำข้าวเหมือนเดิมนะครับจะทำให้ขึ้นฟูง่ายครับเราใส่ลงไปได้พร้อมกับครีมชีสนะครับ หลังจากนั้นเราก็ใช้หัวตีใบพัดนะครับตีส่วนประกอบทั้งสองให้เข้ากันดีก่อนครับ เอาละครับ หลังจากส่วนประกอบของเรานะครับนะฮะขาวฟูแล้วก็เนียนนะครับเราก็จะใส่น้ำตาลไอซิ่งลงไปครับนำไปตีต่อนะครับ ใส่กลิ่นวานิลาเล็กน้อยนะครับเพื่อเพิ่มความหอมไม่ต้องเยอะครับ เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเรามาแต่งหน้า Carrot Cake ของเรากันเลยดีกว่าครับ แต่งหน้าด้วยน้ำตาลสวยๆนะครับ ถ้าเผื่อใครชอบเนื้อเค้กแน่นๆนะครับหรือว่าตัว frosting แน่นๆเนี่ยเราสามารถนำไปแช่เย็นให้เย็นฉ่ำก่อนรับประทานก็ได้นะครับไม่ยากเลยนะครับและนี่ก็คืออีกหนึ่งเค้กสุขภาพที่ปนนำมาฝากในวันนี้นะครับเค้กแครอทครับ ไม่อยากกังวลนะครับว่าจะพลาดรายการของเราแม้แต่สักเมนูเดียวแฟนๆ YouTube สามารถ Subscribe ได้อย่างง่ายๆครับง่ายแค่ไหนล่ะครับง่ายแค่กดปุ่ม Subscribe ตรงนี้เลยครับ